สวัสดีครับ วันนี้มา present แนะนำนำเสนอ Toyota Avanza น็อตไม่ขยับ คานหน้าเดิมๆเม็ดอาร์คคมกริบ เม็ดอาร์คซ้ายขวา สติ๊กเกอร์โอ้ไอโฟนชัด ไม่เคยน็อตไม่ขยับ สติ๊กเกอร์นี่ ไม่มีอะไรเลย เบ้าโช้คเดิม เครื่องนิ่งนะครับ นี่เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับ เครื่องนิ่งแอร์เย็นแบตเตอรี่ใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ นะฮะเบ้าโช้คเดิมมาก คันนี้เดิมๆไม่มีชน ไม่มีชน1,000,000%รถตัวถัง รถตัวถังด้านล่าง เดิมๆเครื่องนิ่ง ฝาโปร่งเดิม ซับในไม่เคยพ่น ซับในไม่มีพ่นสี สีบอลเงินนะครับตัวนี้เป็นปี 2010 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเราขาย 199,000 บาท นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S 1.5S Airbag ABS นะครับ ภายในก็เดิมๆเบาะกำมะหยี่ โรงงานไม่มีขาด เนียบมากเราฟอกก็สะอาดเลย สะอาดเลยนะครับ คอนโซลเรียบร้อย ภายในสะอาด มองข้าง กระจกไฟฟ้า กำมะหยี่เนียบๆนะครับ ประตูหลังขวา นะครับกำมะหยี่นี่เนียบๆเลย เนียบๆใหม่ๆเลยสภาพ90ผมบอกเลยคันนี้สภาพ90เดิมมาก เดิมสุดๆเดิมมาก มาดูด้านหลัง7ที่นั่งนะครับเป็น Avanza เป็นรถ7ที่นั่งที่แบบประหยัดเพราะมันเป็นเครื่อง 1.5 ตัวนี้เป็น 1.5S 1.5S ตัวท็อป ตัว S ภายในจะสีดำนะครับ 1.5S สีดำจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ 199,000 บาทใครซื้อสดลดได้นะฮะสดก็ให้ไป 180,000 นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจัดไฟแนนซ์กัน แอร์หลังนะครับ มีแอร์หน้าแอร์หลังนะครับ แอร์หน้าแอร์หลังประตูหน้าซ้าย น็อตประตูส่วนใหญ่ไม่ขยับอยู่แล้วเมื่อกี้ข้างขวาไม่ได้ให้ดู เลยมาแล้วไม่กลับแล้ว ปี 2010 นะครับปี 2010 หายากส่วนใหญ่จะเจอปี 07 ส่วนใหญ่จะเจอปี 2007 ครับปี 2007 รถเนี้ยบนะครับคันนี้เนี้ยบจริง คันนี้เนี้ยบจริง คันนี้พร้อมใช้เลย อันนี้พร้อมใช้งานเลย อันนี้พร้อมใช้งานเลย สวยครับ 199,000 บาทนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย โปรโมชั่นเดือนนี้ค่าจัดค่าโอนฟรีหมด ฟรีทุกอย่าง ลูกค้าจัดให้ผ่านอย่างเดียวรับรถเลย นะครับ รับรถเลยผ่อนตกเดือนละ 4,000 4,000 7ที่นั่งนะครับ SUV 7ที่นั่งปี 2010 ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาท ผ่อนเดือนละ 4,000 ผ่อนเดือนละ 4,000 นะนิดๆถ้ารวมประกันด้วยก็น่าประมาณ 4,200 4,300 ประกันชีวิตนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามเพราะว่า ช่องเราหรือว่าร้านเราขายรถถูก ไม่แพงมาก ที่อื่นต้องมี 200,000 กว่านะ บางที่ต่างจังหวัดต้องมี 250,000 270,000 เลยแหละ บอกให้ ของเรานี่ขายถูกสุดละปี 2010 ขาย 199,000 นี่แบบ ถูกสุดแล้ว แล้วรถก็ไม่ได้ขี้เหร่รถพร้อมใช้ รับประกันเครื่องเกียร์ 30 วัน นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ 30 วัน กับ นี่ขับไปถ่ายข้างนอก เพราะถ่าย ต้องหาที่ถ่ายไม่มีรถวิ่ง นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ ของเราขายรถ มีคุณภาพรับประกันสินค้า 30 วันนะครับ เครื่องเกียร์ 30 วัน รับประกันเครื่องเกียร์ 30 วัน เครื่องเกียร์ 30 วัน ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ